สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุน้ำทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนช่องหมอโต๊ดนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปความรักช่วงนี้เป็นยังไงของชาวธาตุน้ำธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎราศีมีนราศีพฤศจิกตั้งแต่วันที่ 3 ถึงวันที่ 15 เมษายน ปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่พลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วย สิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป ขอไพ่พลังงาน 10 ใบให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ขอดูพลังงานไพ่พื้นดวงชะตา 10 ใบนะครับ ความรักช่วงนี้เป็นยังไงนะ ไพ่พลังงานของไพ่ใบแรกเป็นพลังงานของ 6 ถ้วย คนเก่าๆ คนเดิมๆ คิดถึงวันเวลาที่เคยดูแลอยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีพลังงานของไพ่ Victory แห่งความสำเร็จ การเดินไปข้างหน้า การเหมือนมีพลังงานแห่งการหันหลังให้ความรู้สึกบางอย่างเดินหน้าสู่เส้นทางของเราก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของการวางแบบแผนการวางเป้าหมายให้กับอนาคตของตัวเอง มีไพ่แห่งการปล่อย กับความรู้สึกถือไม้เท้าของเราสู่เส้นทางของเราอนาคตของเราก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของ 10 ดาบนะ ความพยายามความเหนื่อยกับสิ่งที่ผ่านมากับความพยายามที่ทำเพื่อใครสักคนหนึ่งนะ เป็นไพ่พลังงานของการกลับมาดูแลการกลับมารักตัวเองการกลับมากอดกับความรู้สึกต่างๆที่ตัวของคุณนะครับ มีไพ่พลังงานของ1ดาบ ความจริงความชัดเจนการรับรู้ความจริงบางอย่าง การกลับมาคิดการกลับมาทบทวนการชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองก็ได้ มีพลังงานแห่งการฝ่าฟันอาจที่จะมีไพ่แห่งการที่เราจะสามารถฝ่าฟันต่ออุปสรรคกับปัญหาที่เข้ามาให้กับชาวธาตุน้ำไปได้นะครับ มีไพ่พลังงานของการบล็อกการปิดกั้นกับอดีตที่ผ่านมา มีคนที่บล็อกกันไป มีคนที่ปิดกั้น มีคนที่มีกำแพงกันไปก็ได้นะเหมือนมีพลังงานของ6เหรียญ ความพยายามและความเอาใจใส่ความทุ่มเทพยายามที่ ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันก็ได้6เหรียญเป็นคนที่ให้อยู่ฝ่ายเดียว เป็นคนที่ดูแลอยู่ฝ่ายเดียว เป็นคนที่เอาใจใส่อยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของ The High The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสการนิ่งอยู่ในบัลลังก์ของเราการดูแลการเอาใจใส่ตัวของตัวเองนะอาจที่จะเป็นพลังงานของคนเก่าๆคิดถึงวันเวลาที่คุณเคยดูแลเขาคิดถึงวันเวลาที่คุณเคยเอาใจใส่เขาอยากกลับเข้ามาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ The Magician เป็นพลังงานของตำแหน่งอนาคต เป็นไพ่พลังงานของผู้รู้การหาความรู้การหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวของตัวเองการหาประสบการณ์แห่งการเรียนรู้การเพิ่มศักยภาพการ หาความรู้นะ รอบๆตัวของคุณนะครับมีพลังงานของ7ถ้วยโอกาสทางเลือกต่างๆเป็นของคุณมีพลังงานของความฝันความหวังที่เราหวังไว้ฝันไว้เราอาจที่จะเดินไปหน้าสู่เส้นทางเป้าหมายแห่งชีวิตของเราก็ได้นะ ก็ได้นะครับมีไพ่ของทางเลือกโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาให้กับคุณคุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของตัวเองนะครับเป็นไพ่พลังงานแห่งการหวนกลับการหวนคืนการกลับมาเพื่อปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อกันและกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้มีไพ่แห่งการที่เราอาจที่จะรวบรวมพลังงานของตัวเองความสุขของตัวเองการหาพลังงานบวกๆให้กับตัวเองการหาสิ่งใหม่ๆการมองไปข้างหน้าการมองสิ่งต่างๆด้วยตัวของเราเองนะมีไพ่ของเจอร่านะครับเป็นไพ่พลังงานของการที่ การกระทำผลของการกระทำช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวความสุขความสำเร็จการเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในช่วงนี้ของชาวธาตุน้ำนะที่จะเป็นพลังงานของไพ่เซลติคอสไพ่พลังงานของ10ใบนะครับมีพลังงานของไพ่ใบแรกมีคนเก่าๆที่คิดถึงวันเวลาดีๆมีคนเก่าๆที่ยังตัดกันไม่ขาดในความรู้สึกอยากกลับเข้ามาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งในวันเวลาที่คุณหันหลังให้กับความรู้สึกของเขาเขาอาจที่จะเป็นคนที่โดดเดี่ยวอ้างว้างกับความรู้สึกของเขาเองในตอนนี้ก็ได้นะอาจที่จะเป็นความคิดของคุณคุณอาจที่จะดูแลตัวของตัวเองการเห็นคุณเห็นค่าเป็นพลังงานของ การที่ดูแลและการเอาใจใส่ตัวของตัวเองการทุ่มเทให้กับตัวของตัวเองก็ได้นะครับการวางแบบแผนการวางเป้าหมายให้กับตัวของตัวเองการเดินหน้าอุปสรรคที่ผ่านมาเคยผ่านมาแล้วกับความรู้สึกกับปัญหากับคนคนหนึ่งที่เอาปัญหา ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของเราต้องเดินจากกันออกมาก็ได้นะเป็นพลังงานแห่งการที่เราอาจจะ ดูถึงสิ่งต่างๆข้างหน้าของเราแล้วก็ได้นะครับช่วงนี้ชาวธาตุน้ำอาจที่จะมีพลังงานของคนที่จะเข้ามาเป็นพลังงานของคนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุลมกุมตุลเมถุนมีพลังงานแห่งการที่คนเกิดวันศุกร์ก็ได้คนเกิดวันพุธก็ได้นะครับเป็นพลังงานของการที่อาจที่จะมีสิ่งเก่าๆหวนคืนมานะเป็นพลังงานของการที่ได้พบเจอสิ่งเก่าๆคนเก่าๆคนเดิมๆของคุณก็ได้นะ ขอดูพลังงานนะมีคนที่อยากกลับเข้ามาเคลียร์ใจเคลียร์ในความรู้สึกซึ่งกันและกันนะครับขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุน้ำนะครับ เป็นไพ่พลังงานของ Knight of Wands นะก้าวไม้เท้าความที่เราอาจที่จะเคยผิดหวังกับคนคนหนึ่งมันยังมีกำแพงกับความรู้สึกเรากลัวที่จะผิดหวังเรากลัวที่จะเสียใจอีกก็ได้นะมีไพ่พลังงานของ7เหรียญกับสิ่งที่คุณรอคอยกับสิ่งที่เราทุ่มเทกับสิ่งที่คุณทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่งอ่ะมันเหมือนคุณทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวให้อยู่ฝ่ายเดียวรักอยู่ฝ่ายเดียวทุ่มเทเท่าไหร่ก็ไม่เติมเต็มซึ่งกันและกันสักที Queen of Pentacles การกลับมาดูแลตัวของตัวเองการเห็นคุณเห็นค่าถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึกความรู้สึกก็คือหัวใจของเราถ้วยใบนี้คุณจะมอบให้กับคนที่เห็นคุณเห็นค่าให้กับคนที่รู้ค่านะครับหรือมีพลังงานของการที่มีมือที่3เข้ามาแทรกในความรักในความสัมพันธ์กับอดีตที่ผ่านมาก็ได้เป็นพลังงานของ3ไม้เท้าเนี่ยมีคนที่ดึงเราไปตกอยู่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นมือที่3ก็ได้กับอดีตที่ผ่านมานะครับมีไพ่พลังงานของ The High Priestess นะครับเป็นไพ่พลังงานของคนที่มีความลับการปิดบังการซ่อนเร้นหรือตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขาก็ได้กับความรู้สึกต่างๆของคุณอยู่นะมีคนที่พูดโกหกมีคนที่พูดไม่จริงมีคนที่ทำอะไรลับหลังซึ่งกันและกันเจ็ดดาบหลอกลวงซึ่งกันและกันนะครับ The Lover นะครับชาวเมถุนลัคนาเมถุนการเห็นมองกลับมาที่ตัวของเราเองการมองเห็นตัวตนที่แท้จริงของเราการเอาใจใส่ตัวของตัวเองเป็นความมีเสน่ห์และความโดดเด่นในตัวของตัวเองนะมีไพ่พลังงานของ Knight of Pentacles การวางแบบแผนการจดกับสิ่งต่างๆการมองไปข้างหน้าของเราหรือการกลับมานิ่งดูสถานการณ์ของคนคนหนึ่งที่เคยทำให้เราผิดหวังที่เคยทำให้เราเสียใจนะเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่จะต้องคิดถึงวันเก่าๆที่เราเคยลงหลักปักฐานไปด้วยกันเราเคยคิดที่จะสร้างอนาคตไปด้วยกันฝ่าฟันและทุ่มเทมองถึงอนาคตไปด้วยกันก็ได้นะคิดถึงวันเวลาที่ไม่มีกันคิดถึงวันเวลาที่ คุณน่ะที่จะโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่าแล้วก็ได้คิดถึงวันเวลาที่คุณเคยเอาใจใส่คอย support ซึ่งกันและกันก็ได้นะเพราะมีพลังงานของ Queen of Pentacles เป็นราชินีแห่งความมั่นคงเป็นไพ่แห่งการที่เราอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินทรัพย์สินเงินทองสิ่งต่างๆของเราหรือกับอดีตที่ผ่านมาคุณเคยอาจที่จะดูแลเขาเอาใจใส่เขาเสื้อผ้าหน้าผมทุกๆอย่างในสิ่งที่คุณดูแลเขาก็ได้นะครับมีพลังงานของไพ่ The Hierophant เป็นพลังงานของคำอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพรของคุณนะหรืออาจที่จะไปไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิฟังธรรมก็ได้หรือศาสนาที่คุณนับถือนะครับเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่ใช่คนที่มีศีลที่เสมอกันเข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มในความรู้สึกซึ่งกันและกันนะ มีพลังงานของการที่เราอาจที่จะหันหลังให้กับความรู้สึกมีคนที่ผิดสัญญาซึ่งกันและกันกับอดีตที่ผ่านมานะครับมีไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่มีไพ่แห่งการที่รับรู้ความจริงรับรู้ความที่ ความลับอาจที่จะไม่มีในโลกนะไม่มีในโลกนะครับเป็นพลังงานของความเป็นจริงและความเป็นไป ไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้านะการกระทำสิ่งต่างๆของคนคนหนึ่งที่ทำไว้กับเราก็ได้นะหรือคนคนนี้อาจที่จะมีตัวเลือกเยอะตัวเลือกมากยังตัดสินใจรักพี่เสียดายน้องอยู่ก็ได้ The Lover ความมีเสน่ห์ในตัวของเขาความเจ้าชู้ของเขาก็ได้เขาอาจที่จะตกอยู่ในสถานการณ์ตัวเลือกต่างๆของเขาในวันเวลาที่เขาอาจที่จะไม่มีคุณแล้วกับความรู้สึกตอนที่ขาดคนที่เคยดูแลคนที่เคยห่วงใยเขาไปขาดคนที่เคย เอาใจใส่ทุกๆอย่างเข้าไปก็ได้เขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่ตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นความอึดอัดของเขาความอึดอัดที่มันเหมือนความกดดันการมีกำแพงความรู้สึกในตัวของเขาความอึดอัดที่ เขาอาจที่จะได้รับรู้ถึงผลแห่งการกระทำของเขาแล้วก็ได้ไม่มีใครที่เป็นครอบครัวเขา ไม่มีคนที่เคยเติมเต็มเป็นครอบเป็นครัวเคยหยอกล้อเคยพูด ถึงสิ่งต่างๆ ความหวังความฝันในอนาคตด้วยกัน10เหรียญความมั่งคั่งความมั่นคงไปด้วยกันก็ได้นะ ในวันเวลาที่คุณ move on ออกมากับความรู้สึกต่างๆ ในวันเนี้ยคุณอาจที่จะมีพลังงานแห่งการที่คุณอาจที่จะตัดสินใจ move on ออกมากับความรู้สึก เป็นพลังงานของการที่เป็นบาดแผลในหัวใจ กาลเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะ เป็นไพ่พลังงานการ move on ออกมากับความรู้สึกแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์การเดินหน้าไปข้างหน้าของเราแล้วก็ได้นะ ของชาวธาตุน้ำนะครับ เป็นพลังงานของการที่อดีตที่ผ่านมามีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเป็นพลังงานของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่จะมีพลังงานของใครที่ผิดสัญญาอะไรนะ ที่จะ เป็นกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอนะครับการเดินไปข้างหน้าของเรา การเห็นคุณเห็นค่าในตัวของตัวเอง การดูแลการเอาใจใส่ที่ตัวของคุณเองก็ได้ หรืออนาคตมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาคู่สัญญา คู่คนที่พร้อมที่จะมาคอยดูแลคอยเติมเต็ม คอยห่วงใยซึ่งกันและกัน ทุ่มเท ซึ่งกันและกันคนที่มีศีลที่เสมอกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรอง คนที่ใช่พร้อมที่จะฝ่าฟันต่ออุปสรรคและชัดเจนในความรู้สึกซึ่งกันและกันนะครับขอดูพลังงานปัจจุบันของชาวธาตุ น้ำนะครับอาจที่จะตอนนี้อาจที่จะมีพลังงานของการที่เราเดินหน้าสู่เป้าหมายเส้นทางของเราในวันเวลาที่เราหวังไว้ในสิ่งที่เราฝันไว้ก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ใบแรกเนี่ยคนเก่าๆยังตัดกันไม่ขาดในความรู้สึกต่างๆเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่จะต้องพยายามเข้ามาพิสูจน์ตัวเองว่ากับสิ่งที่เขาเคยทำผิดทำพลาดไปอยากกลับเข้ามาขอโอกาสกันจริงๆต้องเคลียร์พลังงานแห่งการที่เคยโกหกกันเคยหลอกลวงกันเคยทำไม่ดีต่อกันก็ได้นะเป็นพลังงานแห่งการที่เขาอาจที่จะอยากกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ทุ่มเทซึ่งกันและกันในวันเวลาที่ไม่มีคุณคุณคือคนที่ดูแลเขาดีที่สุดคุณคือคนที่ห่วงใยเขาดีที่สุดเป็นพลังงานของดี Empress นะ เป็นพลังงานของ Queen of Wands ราชินีแห่งไฟความมีเซนส์ของคุณลางสังหรณ์ของคุณมันเหมือนช่วงนี้ชาวธาตุน้ำอาจที่จะมีพลังงานของความที่เราคิดนะเป็นพลังงานของการที่เหมือนสัมผัสพิเศษในความรู้สึกของคุณในการที่คุณอาจที่จะคิดถึงเป้าหมายในชีวิตของเราเองหรือมีพลังงานแห่งการที่จะมีคนที่คุณจะสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงของคนเก่าๆคนเดิมๆที่จะมาพร้อมที่จะฝ่าฟันไปด้วยกันทุ่มเทไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับชาวกรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมเป็นพลังงานของโอกาสใหม่ๆโอกาสมันเป็นของคุณนะโอกาสและทางเลือกต่างๆหรือเขาอาจที่จะคิดว่ากับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณคุณอาจที่จะมีโอกาสดีๆที่ได้พบเจอคนใหม่ๆพบเจอคนที่เข้ามา เรียนรู้และพัฒนาเป็นครอบเป็นครัวกันก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ Victory แห่งความสำเร็จ การหันหลังเดิน การเดินสู่เส้นทางของเรา การ move on ออกมากับความรู้สึก การดูสถานการณ์ของคนคนหนึ่ง หรือการวางแบบแผน การวางเป้าหมายให้กับชีวิตของตัวเองก็ได้ เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เป็นพลังงานของคำอธิษฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาชาวธาตุน้ำ เป็นพลังงานของครูบาอาจารย์ คือมีพลังงานของการที่เราอาจที่จะไปไหว้พระในช่วงนี้ ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมีไพ่พลังงานของ Knight of Wands เป็นพลังงานของคนที่อยู่ต่างกันโดยระยะทางต่าง กันโดยระยะทางนะเป็นพลังงานของ10ถ้วย 5เหรียญความโดดเดี่ยวความอ้างว้างในวันเวลาที่ เราเดินตามใครสักคนหนึ่งทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่งไม่เคยหันกลับมาแคร์ไม่เคยหันกลับมาเห็นคุณเห็นค่าซึ่งกันและกันในวันเวลาที่เราอาจที่จะเข้มแข็งกับตัวของเราเองเห็นคุณเห็นค่าในตัวของเราเองในเส้นทางของเราในเส้นทางที่เราก้าวเดินเนี่ยมันจะมีอุปสรรคและปัญหาต่างๆมาเป็นเครื่องบท ทดสอบพิสูจน์ตัวตนที่แท้จริงของเรานะครับในความเข้มแข็งของเราในวันเวลาเนี่ยเราอาจที่จะเข้มแข็งให้กับตัวของตัวเองการก้าวเดินสู่เส้นทางเดินหน้าสู่ชัยชนะของเราแล้วก็ได้นะการที่ทำอะไรอย่างสม่ำเสมอหรือคนเก่าๆเนี่ยเขาอาจที่จะกลับเข้ามาเดินหน้าขอโอกาสกลับมามีสติบางอย่างในตัวของเขาอยากกลับเข้ามาชัดเจนในความรู้สึกซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้การดูแลของคุณการห่วงใยของคุณการที่ทุ่มเทของคุณก็ได้นะครับ ที่จะมีพลังงานของดวงคนโสดด้วยนะ คนโสดอาจจะมีพลังงานของการที่พบเจอคนที่เข้ามาคอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือคอยเกื้อกูลซึ่งกันและกันเป็นครอบเป็นครัวอาจที่จะเป็นพลังงานการที่เข้ามาดูแลซึ่งกันและกันก็ได้นะครับหรือการพบเจอเนี่ยอาจจะอยู่ในสายงานเดียวกับคุณก็ได้หรือมีพลังงานของผู้ใหญ่แนะนำให้เราได้มาพบเจอกันก็ได้ได้มาเรียนรู้ซึ่งกันและกันก็ได้นะครับของชาวธาตุ น้ำนะ ขอดูพลังงาน แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่จะเข้ามาหน่อยนะครับ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่จะเข้ามานะครับ เป็นไพ่ของ Queen of Cup นะ คนที่เข้ามาอาจจะเป็นพลังงานของคนที่ ใจดีคนที่ จะเข้ามาคอยดูแลคอยห่วงใยซึ่งกันและกันนะครับเป็นไพ่พลังงานของ5เหรียญ ช่วงนี้อาจที่จะมีพลังงานแห่งการที่เราอาจที่จะ มีกำแพงกับสิ่งต่างๆของเราอยู่ก็ได้นะเป็นพลังงานของการกลับมาคิดการกลับมาทบทวน หรือยังเอาใครออกจากความรู้สึกยังเอาใครออกความคิดไม่ได้ เป็น The Hanged Man เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่เสียสละในตัวของตัวเองก็ได้นะ เป็นพลังงานของความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ หรือคนเก่าๆเนี่ยรู้ถึงผลแห่งการกระทำการกลับมามีสติความคิดคิดบางอย่างในตัวของเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ เป็นพลังงานของการที่ Devil นะ อาจที่จะเป็นพลังงานแห่งความหลอกลวงความเจ้าชู้ของคนคนหนึ่งที่วันหนึ่งอ่ะวันหนึ่งที่ไม่มีคุณแล้ว วันหนึ่งที่ขาดคุณไปเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่ คิดเยอะคิดมาก เองซะมากกว่าก็ได้นะกับการกระทำของเขาหรือเขาอาจที่จะตกอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออก หรือมีพลังงานแห่งการที่เขายังลังเลรักพี่เสียดายน้องอยู่ก็ได้ หรือเขาตกอยู่ในสถานการณ์ความหลอกลวงก็ได้นะ ในช่วงนี้เขาอาจที่จะมีพลังงาน การโดน หลอกโกงบางอย่าง เกี่ยวกับด้านการเงินก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของสิ่งใหม่ๆ โชคดี สิ่งดีๆ ที่คุณจะเริ่มต้นสิ่งดีๆ ให้กับตัวของตัวเองก็ได้ หรือซื้อของขวัญให้กับตัวเองก็ได้นะครับ ในช่วงนี้ของชาวธาตุ น้ำนะ เป็นพลังงานของ King of Wands 9 เหรียญ The Temperance การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะ เป็นพลังงานของการจบเลิกลา เดทจบเพื่อเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวของตัวเอง การรู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริง The Magician เป็นไพ่ของผู้รู้ เป็นพลังงานของความเก่ง ความมีความสามารถ เป็นคนที่เรียนรู้ เป็นคนที่ริเริ่มหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเอง ช่วงนี้ชาวธาตุน้ำอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องการที่เราหา สิ่งใหม่ๆ เรียนรู้อะไรเพิ่มเติม หรือการงานของเรา การต่อยอดให้กับสายงานของเราก็ได้นะ เป็นพลังงานของความโดดเด่น ความสดใส ความร่าเริง ความสุขที่อยู่กับตัวเอง 9 เหรียญโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณ การยังมีเยื่อใยบางอย่างกับความรู้สึกกับสิ่งต่างๆ ที่เคยจบไปแล้ว อาจที่จะเป็นฝ่ายคนคนหนึ่งอ่ะที่เป็นคนเก่าของคุณอ่ะที่รู้ถึงผลแห่งการกระทำคิดถึงในวันเวลาที่สาย คิดถึงในวันเวลาที่ไม่มีกัน คิดถึงในวันเวลาที่คุณเคยห่วงใยเขา คุณเคย บอกเขาคุณเคยเตือนเขาก็ได้นะเป็นไพ่พลังงานแห่งการที่เราอาจที่จะดูแลและเอาใจใส่ตัวเองซะมากกว่าแล้วก็ได้เห็นคุณเห็นค่าความที่มีความสุขที่อยู่กับตัวเอง การรักตัวเองมากขึ้นก็ได้ การที่เหมือนมีพลังงานของไพ่ The Tower การที่ความรู้สึกที่มันพังไปแล้ว มันก็คงเอากลับคืนมาไม่ได้ มันคงประกอบมาให้เหมือนเดิมไม่ได้ก็ได้ โอกาสแห่งการเริ่มต้นที่ดี โอกาสแห่งความเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณก็ได้นะ Eight of Cups เนี่ยเป็นพลังงานของการเริ่มต้นโอกาสแห่งความรักครั้งใหม่ การที่พบเจอคู่ คนที่พร้อมที่จะเข้ามาดูแลซึ่งกันและกัน พร้อมที่จะเข้ามาห่วงใยซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพลังงานของโอกาสที่คุณจะเลือกโอกาสให้กับตัวของตัวเอง Six of Pentacles นะ คนคนนี้อาจที่จะมีพลังงานของความเป็นผู้ให้ และเป็นผู้ได้รับพอๆกันการเริ่มต้น 2 ถ้วย The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านงานขนส่งได้การเดินทางได้นะครับ The Hierophant นะเป็นพลังงานของคู่สัญญานะเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาพบเจอคู่สัญญา พร้อมที่จะมาสัญญาซึ่งกันและกันเป็นพลังงานของบุญนำพา การที่พบกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะเป็นพลังงานของการที่พบเจอคู่คนที่ทำบุญร่วมกันมาคนที่ เติมเต็มในหัวใจเติมเต็มซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างมองตาต่างฝ่ายต่างรู้ใจพบเจอคู่คนที่คุ้นเคยพบเจอคู่คนที่ เรียนรู้และชัดเจนซึ่งกันและกันนะครับคู่สัญญานะ ของชาวธาตุ น้ำนะครับขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำนะ ขอไพ่สรุปและแนะนำนะครับ เป็นไพ่ของ2ถ้วยนะ ที่จะมีพลังงานของ2ถ้วย The High Priestess ความลับการน้อยใจการ ดูแลตัวเองเป็นคนที่เอาใจใส่ตัวเองเป็นคนที่ดูแลตัวเองนะ The High Priestess เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่ ที่จะดูแลและเอาใจใส่ตัวของตัวเองการกลับมารักตัวเองการ The World เป็นพลังงานของไพ่เมเจอร์ไปสุดท้ายกับประสบการณ์แห่งการเรียนรู้กับใครสักคนหนึ่งคุณมีประสบการณ์แห่งการเรียนรู้และถ้าเขากลับเข้ามาอีกอ่ะคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่ามันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจนะ เป็นไพ่ของ The Lover ห้วงแห่งความรักการเริ่มต้นความรักความมีเสน่ห์ในตัวของตัวเอง9ถ้วยความไม่เติมเต็มความไม่เอาใจใส่คนที่รักเพศเดียวกันก็ได้นะ7ดาบมีพลังงานแห่งการที่ โกหกกันอยู่นะมีไพ่แห่งคำโกหกหรือหวังผลประโยชน์ต่างๆในช่วงนี้อาจที่จะต้องระวังคำพูดคำจาหรือการติดต่อการสื่อสารบางอย่างนะครับมีไพ่พลังงานของ Knight of Cup นะ อัศวินถือถ้วยกัลยาณมิตรที่ดี เป็นพลังงานของ Judgment เป็นพลังงานของไพ่ผลวิบากกรรมกรรมก็คือการกระทำใครทำอะไรไว้จะได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นหรือการหลุดพ้นแห่งจิตวิญญาณหลุดพ้นแห่งผลวิบากกรรมของคนคนหนึ่งแล้วก็ได้การกลับมาดูแลตัวเองการกลับมารักตัวเองการกลับมาเอาใจใส่ตัวเองมีพลังงานของ Wheel of Fortune เนี่ยใครทำอะไรไว้มีสิ่งที่มองเห็นอยู่นะ กับสิ่งต่างๆที่คุณทำหรือสิ่งต่างๆที่คนคนหนึ่งทำไว้กับคุณจะได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นอย่างสิ่งที่ทำไว้กับคุณนะมีไพ่พลังงานของ การเริ่มต้นใหม่ความน้อยใจก็ได้นะเป็นพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่ากันก็ได้10เหรียญความเป็นครอบเป็นครัวโอกาสเส้นทางแห่งชัยชนะของเรานะเป็นไพ่พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพลังงานของ ครูบาอาจารย์ ที่จะมีพลังงานของคนที่เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะครับเป็นพลังงานของคนที่เป็นผู้สอนก็ได้นะที่จะเป็นพลังงานของการกลับมามีสติบางอย่างในตัวของคนคนหนึ่งก็ได้นะ ที่จะมีพลังงานของ การที่เหมือน พบเจอคู่คนที่เหมือนอาจที่จะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะในช่วงนี้นะเป็นพลังงานของ บุพเพนำพาพบเจอ คู่กัลยาณมิตรที่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มซึ่งกันและกันเดินหน้าพร้อมที่จะฝ่าฟันเป็นครอบเป็นครัวซึ่งกันและกันนะครับของชาวธาตุ น้ำนะ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ